ใช้น้ำปลาในอาหารประจำวันสำหรับคนญี่ปุ่นทำอะไรได้บ้าง ใช้ยามาโตะอิโมะขูดเป็นยืดๆอะค่ะ แล้วก็ผสมน้ำปลา แล้วก็ราดข้าว น้ำปลาสักห้ากรัมก่อนนะคะ ปกติเมนูนี้นะคะ เขาก็ไม่ใช้น้ำปลากันนะคะ คือคือใช้ดาชิ แต่ว่าเมว่านะ มันยามาโตะอิโมะนะคะ ไม่ไม่จืดอะมีมีความซ่า มีความแบบอาจจะขมน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเข้ากันกับน้ำปลามากกว่า ชิม ชิมค่ะ ได้เลยครับ อือหืออันนี้แบบรสดาชิจริงๆเลย แต่ว่าใส่ดาชินะคะทำนี่ทำนู่นใช่ไหมคะ แต่ว่าเราใส่น้ำปลาแค่นั้นเองค่ะ ต้องประกาศให้คนญี่ปุ่นรู้ว่ายามาโตะอิโมะกับน้ำปลาเนี่ยค่ะ โอ้โห อร่อยเลย ชิมแล้วก็ได้กลิ่นน้ำปลาแรงไหมคะแบบว่าไม่นะ เพราะว่าเนี่ยบอกแล้วคือมันตัวนี้มีมีรสแรงนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ น้ำปลากับรสแรงใช่ไหมคะ มันจะเข้ากันได้ดีค่ะ เยี่ยม